เจริญพรศรัทธาออกตนญาติโยมทั้งหลายทั้งภายในและต่างประเทศ มื้อนี้อาตมาภาพครูบาสอนดาม จะมาข่าวบุญข่าวกุศล ในการ อ่าสร้างน้ำขอทำบุญ ของชาวพุทธบริษัททั้งหลายพ่อแม่ ทางหลังของอาตมาเนาะแม่นกำลังสร้างศาลาโรงธรรมถือว่าเป็นหลังใหญ่ เอ่อหลังใหญ่พอสมควรดังนั้นแล้วจึงได้ใช้ ทุนฮ้อน เอ่ออันมหาศาลก็ว่าได้เนาะอ่าแต่ว่า บ่นอกเหนือความพยายามของญาติของโยมโฮมกันคนละเล็กคนละน้อยเอ่อคนละกีบสองกีบคนละพันสองพันโฮมเข้ากันก็เป็นได้เอาตอนนี้แม่นทางอาตมาจะพาไปเบิ่งทางในเพราะว่าตอนนี้ทางศาลาโรงธรรมเรากำลังสร้างเพลานเนาะ เอาถือว่าตอนนี้เขามาฮอดทางในของศาลาโรงธรรมแล้วเนาะมื้อนี้อาตมาจะพามาเบิ่งเพลานที่ทางวัด บ้านภูคำหรือว่าวัดศรีสุวรรณารามเขตทางงอนเฮากำลังสร้างเนาะ อันเพลานที่เฮากำลังสร้างอยู่นี้เนาะอ่ามีอยู่ทั้งหมดนี่แม่น อ่าทางด้านในนี่แม่นเฮาจะเฮ็ดเป็นห้องเป็นห้องก็คือว่ามีสามห้อง เออสามห้องครับถ้าว่าเป็นราคา อ่าเงินกีบเฮาก็ห้องละ อ่ายี่สิบสามล้าน เออยี่สิบสามล้านเจ็ดแสนเนาะก็ถือว่าค่อนข้างว่าราคาอยากสูงเพราะว่าทางเพลานเฮานี่มันมันใหญ่มันสูงก็ว่าไรสถานญาติโยมเนาะมันใหญ่มันสูงได้กะขนาดความกว้างเนาะสร้างเพิ่นก็เลยว่าค่อนข้างเอาแผนได้กำ มาทั้ง ทั้งขอกเนาะทั้งฝากขางสองขางเพดานทั้งฝากขางนี่แม่น อ่าตกอยู่ สิบสองห้องเนาะรวมเบิดทั้งสองฝากขางถืออยู่ห้องละ อ่าถืออยู่ฝากละหกห้องเนาะรวมกันเดี๋ยวเป็นสิบสอง และทั้งนี้ทั้งนั้นแม่น อ่ารวมกันนี้แม่นห้องถ้าจัดเป็นห้องแม่นห้องละสี่ล้าน ห้าแสนกีบเนาะเออสี่ล้านห้าแสนกีบเอ่อมีอยู่สิบสองห้องถ้าว่าญาติโยม อ่าท่านใด อยากจับจอง เออเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาฝากชื่อเสียงเฮียงนาม ไว้ในบวรพุทธศาสนาเขียนชื่อใส่เนาะบ่ว่าสิเป็นเพลานด้านนอกด้านในเนาะเออรวมใจกันสามัคคีสร้างวัดสร้างวาน้ำกันเนาะป้องละ อ่าสี่ล้านห้าแสนกีบพร้อมด้วยสลักชื่อของญาติของโยมใส่เนาะอ่าคือตอนนี้นี่ อ่ามีทั้ง อ่าสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเนาะเออกำลังเฮ็ดกำลังสร้างเพราะว่าสร้างเฮ็ดแล้ว เอ่อโบกแล้วอีทั้งแล้วโบก อ่า แล้วเพิ่นก็จะได้ อ่าเขียนชื่อเขียนเสียงของญาติของโยมผู้เป็นศรัทธาแต่ว่าตอนนี้นี่ศรัทธาเด็กก็บ่ทันได้มีญาติโยมอ่าบ่ทันได้มีผู้ใดมาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเทื่อเนาะในเพลานเฮานี้มีแต่ว่าอาศัยสร้างบุญสร้างกุศลบุญปางบ่บุญผ้าป่าบ่บุญกฐินบ่ อ่าหรือว่าบุญต่างๆให้ได้เนาะอาศัยอ่าผู้ละ สิบผู้ละแสนสองแสนสามแสนมาโคมเข้ากันได้ก็เอามาสร้างเนาะแต่ว่าจังใดก็ตามสร้างอาตมาอยากให้ญาติโยมเนาะเออความบุญความกุศลจับจองเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาแต่ละปองละปองเนาะเออปองหนึ่งก็ อ่าอาศัยว่าครอบครัวหนึ่งบ่หรือสองครอบครัวสามครอบครัวมาใส่กันเป็น อ่าจำนวนอยู่สี่ล้านห้าแสนกีบเนาะเออมีอยู่สิบสองปองแล้วก็สิบสองห้องเนาะญาติโยมเนาะเอาพระอาจารย์ Somchit ถ่ายให้เพิ่นเบิ่งทางอ่าสร้างเฮากำลังก่อสร้าง เออที่ตัวนี้มันเฮากำลังยิงเอ่อยิง อ่าแผ่นเพดานใส่เนาะแล้วก็ฟากนี้ เอ่อฟากนี้ครับ แม่นเฮา สานโค้งเดียวๆแต่บ่ทันยิงเนาะแต่ว่าทางฝากกลางนี่แม่นกันยังๆคือกันเนาะญาติโยมเออฝากกลางก็กำลังก่อสร้างเนาะเออทางฝากกลางนี่ล่ะค่อนข้างว่าจะแพงๆแน่อ่า อาจังได๋ก็ขอ อ่าให้ญาติโยมเอ่อทางภายในและต่างประเทศพุทธบริษัททั้งหลายช่วยกันสร้างสา เอ่อพัฒนาวัดวาอาราม ฝากชื่อเสียงเฮียงนามไว้ในบวรพระพุทธศาสนาชื่อของญาติของโยมเอ่อเฮาได้สร้างนำก็ทำบุญไว้เนาะก็จะบ่จางหายเนาะเออทำทานไว้ญาติโยมเออทำทานไว้ทานความดีไว้เพื่อให้ลูกให้หลานเฮา อ่าไล่เบิ่งนะในอนาคตต่อไปว่าเอออันนี้ อ่าแม่นทรัพย์สมบัติของ อ่าพ่อแม่เฮาได้สร้างได้สาไว้เนาะเอ่อเป็นของส่วนรวมเนาะหรือว่าเป็นทรัพย์สมบัติของส่วนรวมเนาะถือว่าเป็นบุญมหาศาลของญาติของโยมสุดท้ายท้ายสุดอาตมาขออวยพรชัยให้แก่ญาติแก่โยมเอ่อทั้งหลายที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสร้างน้ำกระทำบุญ อ่านำวัดภูคำวัดศรีสุวรรณารามขอให้มีแต่แต่ความสุข อ่าความเจริญอ่าพรใดที่ประเสริฐพรใดที่ล้ำเลิศจงเกิดมี แก่เจ้าภาพเจ้าศรัทธาของญาติของโยมเบิดทุกๆผู้ทุกๆคนด้วยเทอญ